ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กันที่เวทีมวยชั่วคราว มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกับมหกรรมมวยโลกรวมน้ำใจ 92 ปีราชภัฏมหาสารคามเพื่อศิษย์ในศึกปูนอินทรีสถานโลกนะครับ มวยสากล2คู่สำคัญจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็น มวยไทยโลกจะชกกัน3ยกนะครับ3ยก หาผู้แพ้ชนะกันอย่างรวดเร็วเราจะดูมวยใหญ่กันเลยนะฮะคุณสุนนท์ครับ
ครับก็มาดูทั้งมวยไทยปะทะกับมวยต่างชาติแล้วก็ต่างชาติชกกันเองทั้งหมด5คู่นะครับเริ่มจากคู่นี้นะครับ ฝ่ายแดงภูซางใหญ่ ดาบรันสารคามนะครับนักชกไทยจะใส่กับเฉียงจินอาหยงยิมครับ
ครับ
เป็นนักชกจากจีนครับพิกัด65กิโลกรัม เอาละครับมาดูศิษย์รุ่นใหม่ของหมวดรันสารคามนะครับ ร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพล ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ วันนี้ส่งมาสู้กับนักมวยจีน
ครับ
เป็นโอกาสดีนะครับท่านผู้ชม ได้ชมทั้งมวยสากลอาชีพแล้วก็มวยไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่มราชภัฏ มหาสารคามนะครับในมหกรรมมวยโลกรวมน้ำใจ 92 ปีราชภัฏมหาสารคามเพื่อศิษย์นะครับ
ครับ
ศึกปูนอินทรีสถานโลก ทีมงานครับอาจารย์เชิญครับ
ก็ ใช้กติกามวยไทย เต็มรูปแบบนะครับเพียงแต่ว่าจะชกกัน3ยก มีกรรมการสุภาพบุญรอดนะครับ ผู้พันแหลมของเรานะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
ครับ
จะสังเกตเห็นว่านักมวย กึ่งเหมือนกึ่งสมัครเล่นไหมคุณสุนนท์
ครับ
สวมเสื้อกล้ามชกด้วยนะ
ฮะ
ไม่ได้ถอดเสื้อ
ฝ่ายแดงลูกศิษย์ของหมวดรันนะครับมาดูทรงแล้วน่าจะเป็นมวยเข่าครับ
ครับ
โอ้โหสูงยาว
โอ้โห
เหมือนชูเจริญเลยนะเนี่ย
นี่เป็นอาจจะเป็นชูเจริญคนที่สองก็เป็นไปได้นะครับ
มาทรงเดียวกันเลย
ชูเจริญจะชกวันที่9 ธันวาคมที่ลุมพินีนะครับ
อ๋อเหลือไม่กี่วัน
จะชิงแชมป์กับฉมวกทอง
อ๋อเป็นมวยไทยเต็มรูปแบบถอดเสื้อนะ ถอดเสื้อ กรรมการเรียกทั้งคู่มาฟังกติกานิดหนึ่ง นักมวยจีนดูหนานะได้หนา รูปร่างได้หนา ของเรานี่สูงยาว ยาวดีจริงๆนะครับ
ความมันใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ
เป็นเจ้าถิ่นเลยนะครับ มวยของดาบรันสารคามแต่จริงๆท่านเป็นผู้หมวดแล้วนะเป็นร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพล
ครับ
เป็นคนดีศรีมหาสารคาม
ครับ
เป็นคนดีมีน้ำใจจริงๆครับพี่น้องชาวมวยนี่ ผ่านมหาสารคามนี่ท่านต้องเรียกแวะก่อนเลย
ครับ
ห้ามผ่านเด็ดขาด
ฮะไม่ผิดหวังครับ
ต้องแวะต้องแวะ
ถ้ามาทางอีสานนึกถึงดาบรันคนแรกเลยครับฮะ
ยกที่หนึ่งครับ
อ้าว ดูครับคุณสาชัยมวยไทย
ครับ ก็ชมยกแรกกันเลยนะครับแหมฮือฮากันเลยตั้งแต่เวทีแรกครับ สูงยาวเหลือเกินโอ้ยดูครับมาแล้วครับภูซาง โอ้โหดูอาจจะไม่ครบยกเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะแค่3ยกก็ตาม
ครับมีรางวัลอัดฉีดไหม ใครจะมอบรางวัลอัดฉีดบอกมาเลยนะ บอกมาเอ้ยน็อกยกไหน
อ้าว
เอาโหยมวยจีนน่าจะเป็นมวยหมัดนะคุณสาชัย
เน้นมวยหมัดอยู่แล้วครับมวยจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนเขาเน้นที่หมัดเป็นหลักนะครับมวยจากประเทศจีน ของเราได้เปรียบในอาวุธมวยไทยครบเครื่องนะครับ
ครับจีนคึกคักมากครับโอ้โหตอนนี้เรื่องของมวยไทยใน fever ครับ
ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วครับแฟนๆมวยขยับเข้ามาเลยครับมาดูมวยไทยมันต้องออกอาวุธกันหน่อย
มวยไทยมี5คู่นะ
ครับ
นับหนึ่งไปเลย มี5คู่วันนี้ชมกันเต็มอิ่มครับ
คู่ต่อไปนี่ เปิดอาเซียนเลยนะ กัมพูชาเจอ พม่า
โอ้โห นึกว่าบอลกับสุกิอาเซียนคัพนะ มาแต่ตอนนี้ครับ โยกเขาใส่เดินเขาหาเลย
กัมพูชาเจอสปป.ลาวครับคู่ต่อไปครับขอแก้ไขนิดหนึ่ง วันนี้มีนักชกจากข้ามโขงจากฝั่งนู้นมาเยอะครับเจอ กับทั้งนักมวยไทยนักมวยจีนเอ้าซ้ายขวา อย่าประมาทนะครับ
จีนนี่เน้นหมัดและออกหมัดรุนแรงมากนะครับ โอ้ยถีบไป นี่ใช้ อาวุธนะครับลูกถีบยาว เดิน เอาเลยครับวางแข้งขวาแล้ว แม่ มวยจีนนี่เจอแข้งเข้าไปครับ ความเดือดเริ่มมือครับแม่ เดินต่อ มาวางแข้งก้อนครับ ขยับมาที่กลางเวที ดูวุฒนะครับ ยิงปัดไปอีกทีหนึ่ง อ้าวแล้วครับลูกไล่เข้าไป โอ้ยนี่ พยายามจะ เดินต่อตัดเวทีให้แคบครับ หมาหนีอย่างเดียวกันครับมวยจีน
<laughs> หนีแต่ออกอาวุธนะครับหนีแต่นี่มีอาวุธครับมีหมัดน่ากลัวครับ ประมาทไม่ได้เด็ดขาดครับนักมวยไทยอย่าประมาทนี่จ้วงหมัดจ้วงหมัดแล้วซ้ายขวา เอ้ยมีอะไรครับเดี๋ยวกรรมการดูนิดหนึ่งโดนอะไรฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวโอ้ย
โอ้โหไม่ไหวเลยครับ
โหเจ็บปวดครับ
ทำท่าจะไปยกแรกเลยครับ
บริเวณเหมือนท้องฮะ
ครับ
บริเวณลำตัวหรือท้องนะครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับมันไวมากครับอาจารย์
โอ้โหโดน มันจุกเลยนะ
ครับ
เจ็บปวดครับเจ็บปวด
โอ้โหคุณหมอวิชัยขึ้นไปดูแล้วนะครับ
ฮะ
พี่หมอต้องขึ้นไปเอง
โอ้โหเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ
โดนลำตัวนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ไหลหลุดนะครับ
ยกแรกเลยนะครับ
โอ้โห เช็คบิลเร็วมากครับ
เดี๋ยวดูภาพช้ากันนี้ครับดูนิดหนึ่งก่อนดูภาพช้ากันหน่อย
ชมภาพช้ามาแล้วครับ ศิษย์รักของหมวดลันเตะขวาเข้าไปครับ
ฮะ
ภูซางใหญ่ แม่มวยจีนโอ้โห โดนแข้งครับแม่
โอ้ย
จุกครับ
ไม่เคยโดนแบบนี้
นี่ฮะโดนแข้งครับดูครับเตะขวาเต็มๆครับ
โอ้ โอ้โห
แล้วถอยออกมาครับแล้วก็จุกครับโอ้โหเนี่ยยกมือเลย
โอ้โห
ยกมือยอมเลยอ่ะ
ต้องยอมนะฮะ ศิษย์รักหมวดรันนะครับ
แม่ศิษย์รักของพี่รันโหดเหลือเกินครับ
โหดมากโหดมาก
จบเร็วครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ